สาเหตุหนึ่งของการที่คนไทยจำนวนหนึ่งเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในการฟังเทศน์ฟังธรรมก็คือการที่พระบางรูปนิยมใช้อารามิกาโวหารหรือศัพท์ธรรมะอันถือกันว่าเป็นคำพระคำวัดยกตัวอย่างง่ายๆเช่นหลวงพ่อชาสุภัทโทท่านไม่ใช่นักปราชญ์ภาษาบาลีแต่ท่านมีวิธีการอธิบายธรรมะที่สุขุมลุ่มลึกเป็นต้นว่าครั้งหนึ่งท่านสอนเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือความไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้ซึ่งเป็นธรรมะระดับปรมัตถธรรมแต่ท่านเพียงชี้ให้ศิษยานุศิษย์ดูใบไม้เขียวขจีที่อยู่ตามต้น จากนั้นก็อธิบายง่ายๆว่าใบไม้ที่อยู่บนต้นวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจร่วงลงมาอยู่บนพื้นต่อมาก็จะเหี่ยวแห้งกรอบและย่อยสลายกลายเป็นผงคลีธุลีดินแล้วท่านก็สรุปว่านี่แหละอนิจจังทุกขังอนัตตาคนที่เข้าใจธรรมะนั้นสามารถเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นอุปกรณ์สอนธรรมได้ทั้งหมดซึ่งต่างกับคนที่ไม่เข้าใจแม้จะใช้ศัพท์แสงชั้นสูงอย่างไรก็ไม่อาจอธิบายให้แจ่มแจ้งคมธรรมประจำวันนี้ก็คือภาษาธรรมนำคนให้พ้นทุกข์เชิญประยุกต์ปรุงปรับศัพท์สมัยเรียนพระธรรมสัมพุทธวุฒิไกรจงเข้าใจถ่องถ้วนกระบวนคำ